ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมนายน้อยนะครับ พาพี่น้องไปใส่เบ็ดอีกแล้วนะครับ กับพ่อใหญ่นะครับ กับพ่อผมนี่ครับ อันนี้คือนาผมนะครับ นี่นะครับ แต่ว่ามื้อนี้ที่ไปใส่คือนาลุงนะครับ เป็นนาข้างๆ กันนะครับ ไปทดสอบเบิ่งนะครับ ว่าสิมีปลาบ่มีปลานะครับผม นี่ครับ ไปกันเลยครับ อันนี้กับพ่อผมนะครับ พ่อสำริดนะครับ คือเราคือพ่อใหญ่สำริดนะครับพี่น้อง นี่นะครับ เราพาไปใส่นะครับ 50 หลังนะครับ กับ 8 หลังที่เหลือนะครับ ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นนี่นะครับ ให้เบิ่งยามเว็น ฝั่งนี้เป็นสานะครับ ผมให้เบิ่งก่อนบรรยากาศ ฝั่งนี้คือสานะครับ สาสองหน่วยนะครับ อยู่นี่ เนื้อที่ตรงนี้ 4 ไร่นะครับ อันเห็นผาเขียวๆ นั่นคือปลูกทุเรียนนะครับพี่น้อง ปลูกมาแล้วปีหนึ่งนะครับ ทันได้ใหญ่แล้วครับ ปลูกทดสอบทดลองเบิ่งนะครับ หาความรู้อยู่นะครับ ทุเรียนนะครับ ปลูกในอีสานมันก็ยากจักหน่อยนะครับ แต่ละพื้นที่มันบ่คือกันเนาะ อากาศดินนะครับ ฝนนะครับ อุณหภูมิ แดดร้อน แดดบ่ร้อนนะครับ อย่างอันนี้นะครับ ทุเรียนนะครับ พันธุ์กระดุมนะครับพี่น้อง นะครับ ข้างนี้เป็นทุเรียนหมดเลยนะครับพี่น้อง ผมสิถ่ายเบิ่งนี่ครับ กล้วยงามเลยนะครับ เราถ่ายเบิ่งธรรมชาติ นี่ครับ บรรยากาศดีครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศดีเนาะ ครับ นี่นะครับ ไปเบิ่งนะครับพี่น้อง ไปถ่ายคลิป พอผมเราใส่เบ็ดนะครับ ผมเป็นคนถ่าย น้ำบ่มีติพ่อ ฮะ เออ พอดีคือเอาอยู่ นี่นะครับ น้ำไฮ่นี่บ่มีติ มันมีแต่ไฮ่นี่เนาะ กับไฮ่ใหญ่ติ ใส่ไปทางใด นี่นะครับ นาที่ใส่มื้อนี้นะครับ เป็นนาลุงนะครับ ลุงสมนะครับ ทดสอบเบิ่งว่าสิมีปลาบ่ครับ ปกติทั่วไปอยู่นาผมก็มีปลา แต่ว่านาเพิ่นบ่ค่อย บ่ได้ปล่อยปลา บ่ได้หยังครับ ปลาก็คือปลาธรรมชาตินะครับ ก็ได้คือได้ปลาธรรมชาตินะครับ น้ำหลายบ่ น้ำหลายอยู่เด้ล่ะ นี่นะครับ เบิ่งใกล้ๆ นี่นะครับ ใส่เหยื่อแล้ว 58 หลังครับ ซื้อมาใหม่เนี่ยครับ เบ็ดซื้อมาใหม่ ซื้อมาใหม่ ตลาดนะครับ 50 หลัง ไป นี่นะครับ แต่ว่าย่างเทิงนี่ย่างง่ายกว่าเนาะ เป็นตาคือปลาไหลบ่ฮะ จั่งซี้
เออ
สิคืออยู่เนาะ
ปลาสิขึ้นมาบ่
นึกว่ามันสิขึ้นมาบ่ปลาเนี่ย ปลามันสิมีบ่ ภาษาปลาบ่ได้ปล่อยเนาะ ปลาธรรมชาติเนาะ นี่นะครับ ถามมาเบิ่ง ถามมาลุ้นกันนะครับ พี่น้อง ยามมื้อแลงค่อยมาลุ้นกัน นี่นะครับ บรรยากาศที่ทุ่งนานะครับ ที่ผมใส่มื้อนี้นะครับ บรรยากาศก็นี่นะครับ บริเวณทุ่งนาที่ใส่มื้อนี้ เบิ่ง นี่นะครับ นี่นะครับ บริเวณที่ใส่มื้อนี้ นี่ครับ นี่นะครับ บริเวณที่ใส่มื้อนี้ ไฮ่นี่น้ำมีอยู่เด้อล่ะพ่อ นี่นะครับ นาผมก็สิเป็นป่ากล้วยป่าหยังเนาะ นาเพิ่นก็บ่ได้ปลูกบ่ได้หยังเนาะ นี่นะครับ ใส่ไปเรื่อยนะครับ มื้อนี้ 50 หลังนะครับ ถือว่าหลายกว่าซุมื้อนะครับ ซุมื้อนี่แค่แปดหลังนะครับ มื้อนี้ 50 หลังก็ต้องไฟตะเว็นจักหน่อยนะครับ บ่เว็นนะครับ ประมาณ 18 นาฬิกานะครับ มื้อนี้ ตะเว็นทันได้ตกดินเท่าใดนะครับ ทุ่ม 2 ทุ่มยังค่อยมายามใหม่นะครับ เนี่ยครับ คลิปนี้บ่ได้ตัดต่อนะครับพี่น้อง เอาแบบเรียวๆ นะครับ
น้ำหัว
ให้เบิ่งธรรมชาติมันเป็นหยัง
น้ำหัว
ฮะ
น้ำหัวหนู
อ๋อ หูหนู มันก็บ่บกกันเหรอ เพิ่นก็มีน้ำอยู่ ใส่ขึ้นไปพุ้นติ คือใส่ไฮ่นี่อ้อม
ใส่พุ้นเลย ขึ้นไปเทิงพุ้น
ขึ้นไปไฮ่สร้างอะ
เออ เขาจะได้ปลา
มันเป็นแต่มีปลาบ่ ปลาบ่คือนาเฮาเด้ ปลาคืออยู่นี่นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ คือว่า เพิ่นบ่มีปลานะครับ นาเพิ่นบ่ค่อย เพิ่นบ่ได้ปล่อยปลานะครับ คือปลาคือเป็นปลาธรรมชาตินะครับ แต่มาผมนี่มันเป็นปลาเก่าอยู่นะครับ มันก็เลยใส่ได้นะครับ อันนี้ทดสอบใส่นาลุงเบิ่งนะครับ ได้บ่ได้นี่ผมบ่แน่ใจนะครับ แต่คือใส่นาผมนี่คือแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าได้ แต่ว่าอยู่นี่บ่มั่นใจนะครับ เปิดไป เหลือหลังหนึ่ง แปดหลัง 50 หลังนี่ใส่เบิดบ่เนี่ย ยามอยู่เป็นชั่วโมงพุ้นล่ะ ผมว่า ข้อยว่านี่ เป็นตามีปลาไหลเถอะวะ หกๆ มา ในน้ำมีปลานะครับ ในนามีข้าวนะครับ ตามสุภาษิตเพิ่นว่า ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว เพราะฉะนั้นแล้ว มื้อนี้จั่งใดก็ต้องได้นะครับ
มา เก็บมา
เอา เฮ็ดจั่งใด ก็ค่อยเอาออกทีละอันตั๊ว จะค่อยบ่ยุ่ง ครับบรรยากาศผมถ่ายเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ 18 นาฬิกานะครับ ท่านได้ตกทท่านได้อันนี้เท่าใดนะครับนี่ถ่ายให้เบิ่งนะครับ
เขาเบ็ดสั่นเด้อ
ว่า หมดกัดอีกแล้วนี่นะครับ บรรยากาศธรรมชาติ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้อง นี่นะครับ
นี่บ่ถึงแล้ว
นี่ครับกลับมาครับกลับมา สโลว์มาครับ
นี่ให้ทางเราเนาะ
เป็นตะคือบ่ ปลาเนี่ยมัน เป็นตะกินเหี้ยบ่ <laughs> เป็นตะมีปลาเด้ บ่มั่นใจเลยเนาะ คือบ่มั่นใจนะครับพี่น้องจักสิได้บ่ได้นะครับ แต่ว่าตามสุภาษิตเพิ่นว่าล่ะครับในน้ำมีปลาในนามีข้าวครับ เพราะฉะนั้นมันต้องได้ครับ ปักลงไปแล้วนะครับ ไปนะครับไปต่อกันเลยครับพี่น้อง
แต่มันถือว่าปลดไปได้
เป็นหยัง
ดวงน้อย ดวงน้อย
แม่นบ่
ปลดไปได้
นี่นะครับ
แต่ต้องเด็ดไปเลยหา
ทางเทิงเพิ่นว่านเขาพอดีเด้ เป็นกอเป็นกออยู่ นี่นะครับ ไปกันเลยครับ10 นาทีแล้ว บ่แล้วง่ายดอกค่อยว่า มันบ่น้อยเนาะ50หลังพุ่นเนาะ พยายามก็สิเป็นชั่วโมงพุ่นแหล้ว
ร้อยหลัง คันฮอดร้อยหลังมันใส่แต่บ่าย 3พุ่นแล้ว
ไปครับ น้อง